สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาที่สวนของผมเองนะครับ วันนี้วันเสาร์ ที่ สามสิบ มกราคม สวนทุเรียนของผมนะครับ ตอนนี้ เจ็ดโมงกว่าๆอุณหภูมิ สิบเก้า องศานะครับ อันนี้เป็นที่ปลูกใหม่นะครับ ปลูกปีนี้เมื่อตอนเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนนี้เป็นสวนที่ปลูกใหม่เดี๋ยวผมถ่ายวนไปให้ดูนะครับ ก็จะเห็นเป็นท่อน้ำ ที่สวนของผมนะครับ ที่บ้านถ้ำพริกหมู่สามตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก เป็นสวนของผมเองเลยนะครับ วันนี้วันเสาร์ผมเลยมีเวลาเข้าแวะเข้ามา แฟนผมบอกว่า บางส่วนเริ่มออกดอกก็มีครับนี่ต้นที่ปลูกมาได้ สี่ปีแล้วครับ โอ้โหสั่นหน่อยครับ ออกมาสี่ปี ก็จะเห็นว่าพุ่มใหญ่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับสี่ปี ก็จะมีต้นเล็กแซมอยู่บ้าง เพราะว่าผมได้ บางต้นมันก็ตายไปเมื่อปีกายนี้ก็ปลูกใหม่ เดินท่อน้ำมาไว้นะครับ ต้องถ้าพวกท่านใดคิดจะปลูกต้องเตรียม น้ำให้ได้ก่อนนะครับต้องหาแหล่งน้ำให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าพวกนี้ ใช้น้ำเยอะนะครับ ต้นเล็กๆก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะต้นใหญ่ขึ้นมานี่ใช้น้ำเยอะมาก พอดีวันนี้ผมมากับแฟนผมแฟนผมกำลังเดินดูว่า ดอกทุเรียนออกกี่ต้นแล้ว ปีที่สี่ก็เริ่มติดดอกบ้างแล้วนะครับ ก็จะเป็นโขดหินลานหินธรรมชาตินะครับ หนูติดดอกกี่ต้นแล้ว ปีนี้
สามสิบ
ที่ติดดอกกันนะครับ
สองร้อย เพิ่งติดสามสิบใหญ่ๆ
อีต้นที่สี่ปีเนี่ยติดดอกกี่ต้น
สี่ปีนี่ สามปีเข้าปีสี่นี่ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบห้าต้น
โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูดอกทุเรียน
เข้าปีสี่ น้ำธรรมชาติเราใช้น้ำธรรมชาติ
จะเข้าพาไปดูเข้าดอกทุเรียนนะครับ ก็จะเห็นว่าดอกทุเรียนมันจะออกมาลักษณะนี้ก่อนนะครับ ชุดแรกๆเลยนะครับ แล้วก็จะใหญ่ไป ประมาณนี้ครับ ออกไม่พร้อมกันนะครับ ทุเรียนแต่ละรุ่น แต่ละต้น นี่นะครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามีดอก สาสายไปทั่วๆต้นนะครับ
ออกหลายรุ่น
ต้นนี้นี่คือแฟนผมเอามาปลูกไว้ในซอกหินนะครับ ไม่ใช่ว่าจะปลูกได้เลยนะครับ ต้องใช้เหล็ก แทงลงไปว่ารากจะลึกได้ขนาดไหนนะครับ ที่สวนของผม คือเน้น ปุ๋ยที่เป็นชีวภาพนะครับ ชีวภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ จะเห็นว่าต้นใหญ่ๆที่ผมปลูกไว้ แล้วมองไปไกลๆนู้นเป็นต้นเล็กที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ ในสวนของผมเองครับ ห่างจากถนนดำ สองร้อย เมตร ผมก็เดินสายไฟเข้ามา สายเน็ตเข้ามาให้คนงาน แปลกนะครับ วันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น นี่จะสิ้นมกราแล้วนะครับ แต่ก็ ฟ้าครึ้มวันนี้ไม่มีแดด ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆ ก็จะเห็นต้นมะรุม แม่มาหาผมตอนนั้นมาอยู่กับผมสองปีก็มาปลูกมะรุมไว้ให้ผม นะครับ นี่ต้นเงาะครับ ตอนนี้กำลังเดี๋ยวถ้ามันออกดอกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาถ่ายดอกให้ดูนะครับ สำหรับต้นเงาะเนี่ยครับ ก็ต่อน้ำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่น้ำที่บ้านผมเนี่ยแปลงนี้คือผมได้ที่มาจาก ริม ริมเนินเนี้ยมีมีแหล่งน้ำด้วยนะครับ แหล่งน้ำที่เป็นธรรมชาติครับ ผมเลยต่อสปริงเกอร์ลงมาอย่างนี้ครับ ก็จะเห็นว่าแฟนผมปลูกมะพร้าวไว้ ในสวนของผมเนี่ยครับ ต้นนี้ก็จะเห็นดอก ดอกที่ออกมาใหม่ๆก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ จะตุ่มๆแบบนี้ครับ ก็ที่ผมมาบ้านของผมคือบ้านถ้ำพริกนะครับ นี่ในสวนของผมเองเลยครับ บ้านถ้ำพริก ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วก็มาดูกันว่าเขามีผลไม้อะไรบ้าง ในหมู่บ้านผมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ข้างหลังนั้นก็ยังเป็นที่เห็นเป็นป่าก็ยังเป็นที่ของผมนะครับ แต่ผมปล่อยไว้ให้เป็นแหล่งต้นน้ำหรือแหล่งแหล่งกับเก็บน้ำเพื่อจะได้มีน้ำใช้กันได้นานๆนะครับก็ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมผมก็ช่วยฝากติดตามผมด้วยนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ ก็พาท่านผู้ชมมาดูในสวนของผมเอง ก็พอได้เห็นกันสมควรแล้วก็ตอนที่มันสุกอีกทีนึงที่ทานได้ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม